สักกตวาพุทธรัตนัง สัจจมายาปัญจเวคิตาวายังจีวารังปริพุทธัง มินวัจเวทนังนะอุปเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัสตาจะภาสุวิหารโรจามิ อาชมยาปัจจเวทิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ โอนัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมัสสะสวะตาตาปสิสัพพสัมมัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปเทสยา นิสันนังปรามาทัง อาชมยาปัจจเวทิตวายโยทิลานะปัจจยเภสัชชาปริคาโรปริพุโต โส ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัพยาปัจจปรมัตตายาติ ยังโคเมกายโย กายของเรานี่แล ตัวตังมา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามาตา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตา ปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ โอโรมานะปะกาลัสสะสุโย เป็นไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อาทิมัสสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย นาขาคือเล็บทั้งหลาย ทันตาคือฟันทั้งหลาย ตาโจคือหนัง มังสังคือเนื้อ นาหารูคือเอ็นทั้งหลาย อาทิคือกระดูกทั้งหลาย อาทิมิชังเยื่อในกระดูก วะคังม้าม อาทยังหัวใจ ยะขนังตับ กิโลมะกังพังผืด ปิหะกังไปัปพะสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังไส้น้อย อุทธิยังอาหารใหม่ กาลิสังอาหารเก่า มาตะเกมัตตะรุงทางในสมองศีรษะ ปิตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลดโอโคน้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เสโทน้ำเหงื่อ เมโทน้ำมันข้น อาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลว เอโทน้ำลาย สิกาธิกาน้ำมูก ราสิกาน้ำไขข้อ มุตตังน้ำมูด เอวมยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทังปาทะตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจัปปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนาทัปปกาลสาสิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีตะปาต่างๆอย่างนี้แล
ชราธัมโมหิชรานาติโต
เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนาติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเตหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินังปัจเวทิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด
อหังสุขิโตโหมิ
นิทุโห มิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อานิโกโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชฌาโหนตุ สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสัตตาสัพพสัมปติโตมาวิภัชชันตุ สัพเพสัตตาธัมมัสสตาธัมมทายาทาธัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา ยังธัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาตาภวิสันติ
เตสัตตาสถาหนโต
อเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญาภลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด
มีนา หน้าที่ 41 อิมินาบุญญากาเมนา
อุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริยุปการาจะมาตาปิตาจายาตากามิยามะนังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจักธัมมามาลาจาอินทาจาโตโลปาลาลาเทวตายะโมมิตามนุสสาจามัจจตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีหนตุบุญญาณิปกตานิเมสุขันจติวิทังเทโตกิปังปาเปทะโอมาตังอิมินาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปะหังสุระเปเจวตันหูปาทานาเชตนังเยสันตานินาธรรมายาวานิพพานาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวะยะถาชาโตภะเวภะเวอุชุจิตังสติปัญญาสัลเลโกวิริยังหินามาราระพันตุโลกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาธิปวาโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา